สวัสดีจ้า ตอนเช้าๆ แดดออกดี อันนี้คือต้นใบโหระพาซื้อมาจากเก้าป่า ถ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้วใส่น้ำภาชนะไว้ ใส่น้ำแล้วก็ใส่ต้นนี้ตั้งลงไป จะเก็บได้นานหลายวันค่ะ จะอยู่อย่างนี้ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำใหม่ลงไป ถ้าน้ำแห้งเติมน้ำใหม่ลงไป เก็บได้หลายวัน อันนี้2 อาทิตย์แล้วค่ะ ยังไม่ตายเลย ต้น ไม่ว่าต้นอะไรก็ได้ค่ะ ทำอย่างนี้ไว้ จะอยู่ได้นานค่ะ อากาศถ่ายเท น้ำแห้งก็เติมน้ำ เก็บทำกับข้าวทำอาหารได้ สะดวกมากค่ะ ไม่ต้องซื้อบ่อย ไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะคะ เอาตั้งอย่างนี้ไว้ อยู่ได้นาน อันนี้2 อาทิตย์แล้วยังไม่เป็นอะไรเลย เสียงดังโป๊ะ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  เสียงดังไฟอู้นี่